อยากมีลูกค้าเข้ามาซื้อของเราเยอะๆ ควรใช้กลุ่มตัวเลขอะไรดี พลังตัวเลขกับเบอร์โทรในวันนี้นะคะครูเคทอยากจะแนะนำกลุ่มตัวเลขนะคะ ที่จะทำให้ลูกค้าหลั่งไหลเข้ามาซื้อสินค้าเราได้แบบเยอะแยะนะคะ นั่นก็คือตัวเลข 262 ในเบอร์โทรนะคะ ตัวเลขนี้นะคะ เหมาะสำหรับธุรกิจที่ เกี่ยวกับการบริการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหาร ร้านกาแฟ ร้านขายน้ำ ร้านเสริมสวย ธุรกิจต่างๆ ที่ต้องใช้คำพูด ธุรกิจต่างๆ ที่ต้องการคำพูดนะคะ ดึงดูดลูกค้า หรือธุรกิจนะคะที่ ต้องมีพนักงานนะคะ คอยพูด คอยบริการ คอยดูแลลูกค้า จะทำให้เขานะคะ มีความกระตือรือร้นที่จะพูดคุยกับลูกค้า และบริการลูกค้าด้วยใจนะคะครูเคทขอแนะนำตัวเลข 262 ในเบอร์โทรนะคะ 262 นะคะ เป็นกลุ่มตัวเลขที่เป็นคำพูดทางด้านการเอาอกเอาใจนะคะ มีการเอาอกเอาใจลูกค้า เข้าอกเข้าใจคนอื่น เป็นตัวเลขที่เหมาะอย่างยิ่งนะคะ ที่จะคอยช่วยเหลือและให้คำแนะนำคนอื่นได้เป็นอย่างดี หรือเป็นธุรกิจเกี่ยวกับ การบริการนะคะครูเคทแนะนำมากๆเลยนะคะ ก็ใครสนใจที่จะเรียนรู้ตัวเลขเบอร์มงคลเพิ่มเติมนะคะ สามารถมาติดตามได้ที่เพจครูเคทชีวิตเสกได้ด้วยตัวเลขนะคะ และใครที่อยากเรียนรู้เรื่องตัวเลขแบบจริงจังแบบเข้มข้นต้องการเรียนรู้แบบรวดเร็ว ต้องการเรียนเลยเป็นเลยแบบนี้นะคะครูเคทขอแนะนำคอร์สครูเคทสอนดูเบอร์มงคลนะคะ ก็สนใจทัก inbox เข้ามาสอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะ ใช้ตัวเลขนำทางในชีวิต เราจะเหนื่อยคนเดียวไปทำไมนะคะ ในเมื่อมีตัวช่วยดีๆ มารอช่วยเหลือเราอยู่